เข้าสู่รายการ Hyper Pixel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกับอีกหนึ่งนาฬิกาข้อมือสำหรับคุณสุภาพบุรุษนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hyper Pixel นะครับกับผมชาติจาก Hyper Pixel วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกับอีกหนึ่งนาฬิกาข้อมือสำหรับคุณสุภาพบุรุษนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเราห่างหายจากการรีวิวนาฬิกาไปพักหนึ่งแล้วนะ เพราะเนื่องจากว่าเต็มคอลเลกชันนะมีประมาณสัก 40 กว่าเรือน วันนี้ก็เลยมานำเสนออีกหนึ่งรูปแบบของหน้าตาของมันแล้วกันนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับนาฬิกาของแบรนด์ที่มีชื่อว่า Pagani Design ครับ PD 1777 เรียกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีรูปร่างหน้าตาหลายสีหลายรูปแบบนะครับ ที่ทำมาเป็นรูปทรงแบบ skeleton หรือตัวหน้าปัดแบบโปร่งแสงทำให้เราเนี่ยมองเห็นเจ้าตัว movement นะหรือกลไกนะของตัวนาฬิกาเนี่ยกำลังทำงานนะครับ ก็ทำให้นาฬิกามันไม่ดูหน้านิ่งๆ ดูมีการเคลื่อนไหวไปไปมาๆก็ก็แก๊บแก๊บก็ก็แก๊บแก๊บขึ้นอยู่กับคนชอบนะตัวนี้เนี่ยเขาผลิตออกมาเนี่ยมีหลายสีนะครับก็จะเป็นสายสแตนเลสสีดำตัวเรือนสีดำหน้าปัดสีดำเข็มสีเงิน กับประเภทที่2นะครับก็คือทำเป็นตัวเรือนที่เป็นสายสแตนเลสสีเงินแบบนี้นะแล้วก็หน้าปัดขอบ bezel เนี่ยเป็นเซรามิกสีดำตัวข้างในตัวโครงที่เป็น skeleton จะเป็นวงกลมสีดำแต่ว่าตัวเครื่องกลเนี่ยจะมองเห็นเป็นสีเงินแบบนี้แล้วก็แบบประเภทที่ 3 ก็คือจะประดับพลอยรายล้อมมาเป็นสีรุ้งนั่นเองครับอันนี้ก็จะเลียนแบบรุ่นท็อปรุ่นดังอีกเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นการใส่ตัวพลอยปลอมเนี่ยนะเป็นสีสีเป็นแฟชั่นแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในกล่องตัวนี้ออกมาเป็นยังไงนะครับ เปิดผ้าอบมาดูกันเลยจ้า นี่ว้าวดุดันไม่เกรงใจใคร ตัวนี้นะ ใครที่ชอบโทน skeleton แบบนี้นะ บอกให้เลยว่าต้องดูก็จะมีบัตรรับประกันนะซึ่งก็มีให้ทุกรอบแหละมีส่วนของคู่มือ นะครับมาแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามีไขควงเล็กๆเอาไว้สำหรับการตัดสายนะครับ เพราะรุ่นนี้จะไม่ได้เป็นเข็มแทงนะครับ แต่จะเป็นขันน็อตแล้วก็มีป้าย tag มาให้ ตามสไตล์ปากานี่ในกล่องของเขาเนี่ยจะมีผ้านี้มาให้ด้วยนะ มาดูกันเลยจ้า เราจะเห็นได้ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะมีขอบ bezel เป็นเซรามิกสีดำนะครับ ซึ่งขนาดของเขาเนี่ยก็ดูกำลังกระทัดรัดสมส่วนไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะให้มาเป็นตัวเครื่องโรเตอร์เห็นไหมเนี่ยมีชุดโรเตอร์อยู่ข้างหลัง ตัวนี้ก็จะกลายเป็นระบบ automatic ครับ แล้วก็มีโลโก้ Pagani Design อยู่ตรงกลาง โคตรเท่ปกติโรเตอร์ถ้าเป็นของเครื่อง Seiko NS35 เนี่ยมันจะเป็นเครื่องวงกลมธรรมดา แต่ตัวนี้เป็นการเจาะแซะร่องออกมาเป็นรูปโลโก้นะครับของทาง Pagani Design สวยงามดี ตัวฝาหลังเป็นโชว์เครื่องนะครับเป็นกระจกนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็น Mineral Crystal ในขณะเดียวกันตรงกระจกเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเขาจะมีการสกรีนเป็นลายกราฟิกไขว้ไปไขว้มาสวยมากนะครับแล้วก็จะมองเห็นตัวเครื่องกลดุกดิกดุกดิกอยู่เป็นสีออกทองทองตัดกับสีเงิน ส่วนข้างหน้าเป็นกระจกโดมนูนจากขอบขึ้นมานิดๆนะครับยกขอบขึ้นมาจากขอบ bezel ตัวนี้เป็น sapphire กระจกด้านหน้าเนี่ย sapphire นะนี่ตัวเรือนตัวนี้จะเห็นว่าเป็นสแตนเลส 316L แบบที่นาฬิกาแบรนด์แพงๆ ตัวเป็นหมื่นใช้กันเนี่ยแหละครับ สายแบบ Oyster นะครับ ความกว้างของตัวสายของเขาจะอยู่ที่ 20มิลลิเมตรส่วนตัวสายของเขาตัวนี้นะครับเป็น End-Link แบบตัน ก็ทำมาเข้าตัวเรือนได้สวยนะครับ lug to lug ใส่ได้ทุกข้อมือ อย่างของผมเนี่ยข้อมือเล็ก 6.5 นิ้วใส่ตัวนี้ได้สบาย ตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างชอบมากับตัว Submariner ที่ Pagani Design ทำนะ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างเจียมาไม่คมมาก ส่วนตัว mark เนี่ยจะเป็น Apply Mark นะครับ เป็นใส่ lume นะครับมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เปิดไฟในที่มืดให้ดู แล้วก็มีตัวโลโก้สลักเลเซอร์เป็นสีเงินเงินอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตัวคำว่า Pagani นะครับ เป็นโลโก้ของเขา ตัวนี้เนี่ยใช้กลไก movement SZ2196G วัสดุนะครับของตัวสายและตัวเรือนนั้นเป็น Stainless 316L ทั้งตัวเรือนแล้วก็ตัวสายเลย ความหนาของตัวเรือนตัวนี้จะอยู่เพียงแค่ 13มิลลิเมตรเส้นผ่านศูนย์กลางของหน้าปัดนะครับ ถ้าวัดในส่วนของ bezel ที่เป็นสีดำพบว่าหน้าปัดอยู่ที่ 40มิลลิเมตร ในส่วนของเส้นรอบวงสูงสุดของข้อมือนะครับจะอยู่ที่ 220มิลลิเมตรตัวเรือนเนี่ยด้านข้างจะเป็นขัดเงานะครับ ตรงนี้ก็เห็นว่าพอเป็นขัดเงาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเกิดริ้วรอย แล้วก็คราบรอยนิ้วมือนะครับ เพราะว่ามันก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัด เงาวิ้งแบบนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหมเงาวิ้งแบบนี้เลย ส่วนสายของเขานั้นจะเป็นบานพับแบบปลดเร็วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นบานพับนะครับ แต่ว่าสลักโลโก้เป็น Pagani เลยนะครับ ตัวนี้จะมี Quick Release นะครับ อยู่ตรงสายด้านนี้ทำให้เราสามารถที่จะปลดล็อกก็จะเห็นนะครับว่าตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถปลดเร็วเนี่ยข้อมันจะขยับออกมาแบบนี้ พอเวลาเพื่อนๆไม่ใช้แล้วก็พับเก็บเข้าไป นี่นะครับก็ทำให้เราสะดวกนะครับสามารถขยายโดยที่ไม่ต้องไปดึงสายหรือไปปลดล็อกตัว Micro Adjustment ตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด 4 รูนะครับตัวเม็ดมะยมนะครับตรงกลางก็จะมีการยิงเลเซอร์คำว่า Pagani นะครับเป็นโลโก้เอาไว้ การเปิดฝาด้านล่างจะเป็นแบบขันเกลียวนะครับตัวนี้นะครับก็จะกันน้ำได้อยู่ที่ 10 บาร์หรือเทียบเท่ากับ 100 เมตรนั่นเองครับน้ำหนักถ้ารวมแบบยังไม่ได้ตัดสายจะอยู่ที่ 145.5 กรัม ก็ถือว่าน้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับกลางๆนะครับใส่ได้ไม่ได้รู้สึกหนักข้อมืออะไร ลักษณะของการทำงานของเขาเนี่ยจะพบว่าไอ้เข็มสีแดงที่เป็นวินาทีเห็นไหมฮะ มันวิ่งอยู่ตลอดเวลา ในตัวนี้ไม่ใช่ chronograph นะครับแต่แค่ทำปุ่มด้านบนกับด้านล่างให้คล้ายกับ chronograph ในขณะเดียวกันถ้าเรามองจากหน้าปัดตัวนี้จะเห็นมีตัว sub-dial 3วง มาดูกันดีกว่านะครับใน 3 นาฬิกาเนี่ยนะครับตรงด้านนี้นะครับตรงนี้จะเป็นตัวเลข1ถึง31 เป็นการบอกตัวเดทนั่นเองครับว่าเป็นวันที่เท่าไหร่วันที่1ถึง31 ก็จะมีเข็มเล็กๆเป็นตัวชี้ให้อยู่นะครับซึ่งอันนี้อาจจะต้องพยายามมองนิดนึงจะดูยากไปหน่อยอันที่2ครับก็คือเข็มตรง6นาฬิกาครับ sub-dial ตรง 6 นาฬิกาตรงนี้จะเป็น 12 กับ 24 นั่นเองครับซึ่งจะเป็นการบอกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาเที่ยงวันหรือเที่ยงคืนทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เป็นช่วงกลางวันหรือกลางคืนนั่นเองครับใช้กับกรณีที่เข้าไปอยู่ในถ้ำนะครับไปทำงานในที่ที่อับแสงหรือ เราไปอยู่ในประเทศที่มีพระอาทิตย์ตกเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้นะมันก็จะช่วยเราเข้าใจว่าตอนนี้เวลากี่โมงกันแน่ถัดมาครับตรงด้าน 9 นาฬิกา sub dial ตัวสุดท้ายเนี่ยตัวนี้จะเป็นของตัว day ในสัปดาห์นั่นเองครับหรือพูดง่ายๆเป็นตัววันในสัปดาห์เช่นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วิธีการใช้งานเนี่ยรวมๆแล้วตัวนี้หลักการก็จะคล้ายๆกับนาฬิกา auto ทั่วไปเลยนะครับเป็นระบบ automatic ก็คือเครื่องยนต์กลไกข้างหลังเนี่ยจะมีการ winding นะครับด้วยตัวโรเตอร์นะครับเวลาเราใส่แล้วมีการเคลื่อนไหวการขยับเนี่ยตัวนาฬิกาก็จะมีการเก็บพลังงานนะครับขยับแบบนี้นะครับช้าๆไม่ต้องรีบนะครับเวียงไปรูปวงกลมตัว O ก็จะมีความรู้สึกมันมีเสียงฝืดๆวืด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 ต้านๆมืออันนั้นคือกำลังขึ้นลานนะครับกับประเภทที่2นะครับก็ให้เอา crown อันตรงกลางนะครับอันใหญ่ที่สุดหมุนลงมาเรื่อยๆแล้วมันจะเด้งออกมา ตอนนี้พอเด้งออกมาแล้วตัวนี้เป็น screw down crown นะครับให้ทำการนะครับหมุนขึ้น หมุนขึ้นนะครับไปเรื่อยๆมันจะฝืดๆหน่อยนะครับอันนั้นเป็นการขึ้นลานนั่นเองครับพอหมุนขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยตัวนี้ก็จะทำให้ลานนั้นค่อยๆขันจนตึงพอ hairspring มันขันจนตึงแล้วมันก็จะคลายพลังงานออกมาทำให้มันสามารถวิ่งได้ตัวนี้ก็จะเก็บสะสมนะครับพลังงานได้อยู่ประมาณสัก40ชั่วโมงนั่นเองครับนอกจากนั้นเราก็ยังสามารถที่จะดึงตัว crown นะครับออกมา1กึกเพื่อทำการปรับเวลานั่นเองครับเพราะเมื่อเราหมุนตัวเวลาเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีเนี่ยก็จะพบว่าเข็มวินาทีจะถูกแฮกไม่ขยับเห็นไหมเข็มสีแดงเนี่ยจะหยุดอยู่กับที่ทำให้เราสามารถตั้งเวลาอย่างแม่นยำได้พอเราหมุนไปเนี่ยตัว sub dial 6นาฬิกาด้านล่างที่เป็น 12 24 ชั่วโมงเนี่ยมันจะหมุนตามไปด้วยทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ตกลงที่เราหมุนอยู่เนี่ยมันคือเที่ยงวันหรือเที่ยงคืนนั่นเองตอนนี้มันคือ 6:32เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ 32พอเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรากดดันเข้าไปเข็มวินาทีก็จะทำการวิ่งต่อถ้าเรากดปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับที่เป็นปุ่มจับเวลาปกติเนี่ยจะกลายเป็นการกดเปลี่ยนนะเห็นไหมกลไกจะขยับเพื่อปรับเปลี่ยนวันต่อสัปดาห์นั่นเองครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ จะปรับแบบนี้ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นการปรับเจ้าตัว1ใน31วันของเดือนนั่นเองครับก็กดไปเรื่อยๆครับมันก็จะปรับไปทีละวันครับอันนี้อาจจะเล็กนิดหนึ่งถ้าใครจะปรับเนี่ยก็แนะนำว่าสายตาดีๆหรืออาศัยแว่นตรงแว่นตาก็จะช่วยได้ด้านบนเนี่ยจะมีวงแหวนเล็กๆทั้ง2ตัวนะครับสามารถหมุนเลื่อนลงมาได้นะครับเพื่อป้องกันเราไปโดนเห็นไหมตอนนี้จะกดไม่ลงละไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่หมุนลงมาแบบนี้นะครับแปลว่ายังไม่ได้ล็อกปุ่มเราใส่เนี่ยข้อมือมันอาจจะกระแทกโดนแล้วมันทำให้การตั้งค่าวันที่กับตัววันในสัปดาห์เนี่ยเปลี่ยนได้ถ้าหมุนออกอยู่ปลายสุดมันจะกลายเป็นพร้อมใช้งานแต่ถ้าเกิดหมุนเข้าในสุดมันจะเป็นการล็อกนั่นเองพอเมื่อโอเคแล้วให้เราดันเม็ดมะยมตรงกลางเข้าให้สุดแล้วก็ทำการหมุนขึ้นนะครับเพื่อเป็นการล็อกเพื่อกันน้ำเข้านั่นเองครับ ในขณะเดียวกันครับจะเห็นว่าขอบ bezel เนี่ยมันทำหลอกมานะ มันทำเป็น tachymeter นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะนึกว่าไว้สำหรับจับความเร็ว แต่จริงๆแล้วเป็นแค่เรื่องของดีไซน์ทำหน้าตาให้มันดูคล้ายๆ chronograph นะครับสำหรับจับความเร็ว ในกล่องของเขาเนี่ยก็จะมีตัวไขควงเล็กๆ มาให้เรานะครับทำให้เราสามารถตัดสายหรือว่าเอาสายออกได้คราวนี้มาดูในส่วนของการตัดสายกันดีกว่าครับ วิธีการเนี่ยก็จะพลิกมาด้านนี้จะพบว่ามันจะมีข้างเดียวที่สายมันจะมีรูให้เราขัน ให้เราเอาไขควงตัวนี้นะครับทำการหมุนแล้วก็ขันมันออกมา หมุนย้อนเข็มนาฬิกานะครับ แค่นี้แล้วก็ค่อยๆหมุนมาเรื่อยๆพอเมื่อเราหมุนมาแบบนี้ เราก็จะทำการถอดออกมา เพียงแค่นี้นะก็จะออกมาเป็นสกรูแบบนี้ พอได้เสร็จแล้วนะครับ จะใส่คืนนะครับ ก็ใส่กลับเข้าทางเดิม แล้วก็ทำการขันกลับคืนเข้าไปได้เลยครับ ตอนนี้ของผมเนี่ยปรากฏว่าข้อมือ 6.5 นิ้วนะ ถอดออก 4 ข้อจบเลย นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังรู้สึกว่าหลวมไปนิดๆหน่อยๆ ก็อย่าลืมนะครับ เรายังมี Micro Adjustment จะเห็นว่าตรงนี้นะครับที่เราจะปรับ Micro Adjustment ข้างหนึ่งเนี่ยมันจะมีช่องให้เราเขี่ยได้ ให้เราเอาตัวที่เปลี่ยนสายนะครับ แบบนี้นะครับ ที่เวลาเราไปซื้อสายมาเนี่ยเขาจะมีเข็มให้เราเขี่ยเอาตัวนี้เขี่ยจะง่ายกว่านะฮะทีนี้พอเรายกข้างนี้ขึ้นมาเห็นไหมฮะสายของเขาก็จะหลุดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขยับไปในจุดที่เราอยากจะขยับ ตัว Micro Adjustment ตัวนี้เขี่ยดันลงไป ตอนนี้ลงล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอ test ก่อนนะ อันนี้ก็จะพบว่าใส่พอดีข้อมือเลยนี่เห็นไหมนะครับ ใส่กำลังสบายเลย ก็ถือว่าสวยงามลงตัว ตัดสายแล้วนะครับ ใช้งานแล้วเนี่ยโอ้โหมันดูดีดูแวบมากๆ ใครที่คิดว่าตัวนี้สวยหรือไม่สวยยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวยังไงจะลองเปลี่ยนสายแล้ว insert ขึ้นภาพให้ดูแล้วกัน ใครชอบแบบไหน character ไหนก็ลองดู ก็ลองเลือกที่เหมาะสมกับคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ ส่วนราคาจัดจำหน่ายก็จะอยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทนะครับ ถ้ายิ่งได้ช่วงโปรช่วงส่วนลดเนี่ยก็จะยิ่งถูกลงไปกว่านี้อีกมากพอสมควรเลยทีเดียวครับ โดยการใช้งานโดยรวมๆก็ประมาณนี้ ถ้าใครต้องการหรืออยากได้เนี่ยก็สามารถกดสั่งซื้อจากลิงก์ด้านล่างที่เราใส่เอาไว้ให้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมวชาติศรีแล้วก็ชาว HYPER PIXEL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ขอลาไปกับเจ้าตัวนี้เลยครับ Pagani Design PD 1777
กัดแล้วนะโฟกัสแล้วแหละ เข้าหมดเออมันค่อยๆเข้าไป
วนโลโก้ ซ้าย
Hyper Pixel.